พวกท่านจะเอาไงต่อครับ
ข้าว่าจะไปหาอะไรเพิ่มเติมหน่อย
งั้นพวกเราแยกย้ายกันก่อนแล้วกันไปหาข้อมูลเพิ่มก่อน
เอ้า มันอยู่ที่เดิมได้ไงเนี่ย
ทางที่ข้าเดินไม่น่าจะโผล่มาทางนี้นะ
ท่านซิกหาของเจอแล้วเหรอครับ
ข้าตกลงมาได้ไงเนี่ย
เฮ้อไม่อ่ะ
งงจังเลยแฮะมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย
เซนมาอยู่ตรงหน้าข้าตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้าวแล้วนี่ไม่แยกกันหาข้อมูลเหรอ
ข้าหาแล้ว
เอิมข้าว่ามัน
อยู่ดีๆก็ตกมาถูกเนี่ย
ตะกี้ไปทางนู้นมาโผล่ทางนี้ได้ไงก็
แปลกๆแล้วนะ
ที่นี่แปลกจริงๆนั่นแหละ
ไม่รู้น่ะ
หืม
งั้นผมว่าเราแยกกันอีกรอบแล้วกันนะ
ครับเข้าใจแล้วครับ
โอเค
อืม
แล้วทำไมข้าวนมาที่เดิมเนี่ย
ที่นี่เหมือนไม่ใช่คฤหาสน์ที่พวกเราเคยอยู่เลยฮะแปลกใจจริงๆ
เฮ้ยมันมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ย
ข้าวนมาที่เดิมจริงๆด้วย
ผมว่านะที่นี่ไม่ใช่คฤหาสน์เดมอสและที่ไหนเนี่ย
เอาไงต่อดี
งั้นรอบนี้มีไอเดียเราลองไปด้วยกันไหมล่ะทางนั้นน่ะ
งั้นมาลองกัน
เอาดิไปไหนไปกันเว้ย
แล้วแต่ท่านเลยครับ
เอาสิ
ฮือ ไปแล้วนะ
เน่เน่รอด้วยสิ กำลังตามอยู่ ทุกคนไม่ต้องหยุดวิ่งไปอีกรอบหนึ่งไปเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มาที่เดิมอยู่เรื่อยเลย
ข้าว่าอีกรอบนึงรอบสุดท้าย
ไปเลย
ยา ย
เสียงดังโว้ย
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โห นี่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ
นี่ ไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะ อย่าลืมถืออาวุธขึ้นมาตั้งรับไว้ก่อนนะ
ดูเหมือนพวกเราตกหลุมพรางนายน้อยแล้ว ยังไงทุกคนก็ระวังตัวกันด้วย ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง เตรียมตัวให้พร้อมด้วยล่ะ ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆด้วย
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ ที่กลับมาหาข้าแบบนี้ รู้ไหม ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นถ้าพวกเจ้าไม่รู้เยอะมากจนเกินไป แต่ทำไงได้ ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ไปแล้วข้าก็ควรทำให้เรื่องมันจบสักที
ที่ผ่านมาทั้งหมด ท่านไม่เคยจริงใจกับพวกเราเลยสินะครับนายน้อย
จริงใจเหรอ ข้าจำเป็นต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ แค่พ่นคำพูดที่ลงน้ำหนักลงไปนิดหน่อย พวกเจ้าดันมาคิดอะไรที่ลึกซึ้งซะได้
ท่านเดคิส ข้าไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่ เป็นแบบนี้มันจะดีหรอครับ ท่าน ข้ารู้ว่าท่านได้ยิน โปรดนำคำพูดของข้าไปคิดให้ดีก่อนนะครับท่าน
อารุณ เจ้ารู้อะไรบอกมา
ท่านคือมัน
อะไรเนี่ย มันพูดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ปล่อยให้พวกเรางงอยู่ได้ ตกลงคืออะไร
ถ้าเจ้าไม่คิดจะสู้ก็ถอยไปอรุณ
นี่ ตอนนี้นะ พวกข้าไม่มีเวลาที่จะมาครึ่งๆกลางๆหรอกนะ อารุณ
ดูเปลี่ยนไปนะพวกเจ้านะ ขอดูหน่อยสิ เศษเสี้ยวที่รับไป มันจะทำอะไรข้าได้หรือเปล่า
ทุกคนระวังโดนไปเจ็บหนักแน่
เฮ้ย
ฮึบอ่ะ
ทักษะที่ได้มามีแต่หลงเหลือเหรอ
พี่อะไรกันวะเนี่ย ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮะ ฮึบ ฮึบ
อ๋อ
เฮ้ย
จังหวะนี้แหละ
นี่มันอะไรกัน
นี่นายน้อย
โอ้ ข้าโดนเข้าใกล้แล้ว
ต่อจากนี้ท่านน่ะไม่มีทางควบคุมเดมอนได้อีกแล้ว
ไวจังเลยนะ ดีใจจังที่พวกเจ้าดูแลตัวเองกันได้แล้ว
เช่ผมไม่อยากให้นายน้อยมาดูแลผมหรอก
โอเค โอเค
ทำไมนายน้อยต้องพาคนสำคัญไปจากพวกเราและก็มูลด้วย ใจร้ายใจดำ ทำไมต้องมาจบแบบนี้ด้วย ผมเสียใจนะที่มันต้องจบแบบนี้เนี่ย
มันเลือกไม่ได้
ฮะ หมายความว่าไง เหตุผลมีแค่นั้นหรือไง นายน้อยครับมันไม่มีโอกาสอีกแล้วนะที่เราจะได้คุยกันแบบนี้นะ
ได้ไงกัน ข้าเสียใจนะ
ขอพักก่อนแล้วกัน
นี่ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ตื่นเต้นที่จะได้ใช้พลังใหม่แล้วแฮะ ไม่ต้องถึงมือพวกเจ้าหรอก
ว้าว ใช้ได้นี่ เสียดายจังแฮะ ที่ไม่ได้มีคนที่เชื่อใจได้แบบเจ้ามาอยู่ข้างกายแล้ว
ข้าต้องการอิสระที่ไม่ต้องมีใครมาคอยควบคุมหรอกนะ
อิสระแบบเจ้า ข้าก็อยากได้นะ อ้าว ไม่สู้เหรอ หรือว่าเจ้าหมดแรง
ไม่หรอกฉันนะยังเหลืออีกเยอะนะ
มาสิ ข้ายังไม่สนุกเลยนะ
ผู้หญิงงั้นเหรอ
เออ
แรงคงหมดแล้วแหละ ฮึบ อ้าว
ดีนะเกือบไม่ทัน ตาเจ้าระแวม ระวังไว้ด้วยล่ะ เผื่อเขายังมีอะไรซ่อนอีก
คันไม้คันมืออยู่พอดีเลยข้าอยากสนุกแล้วดิ
เข้ามาสิ
จัดไป
ช่วงนี้สบายดีไหม
ทุกอย่างจะดีมากถ้านายน้อยเลือกทางที่ถูกและพวกข้าก็จะสบายด้วย
มันเกี่ยวด้วยเหรอเนี่ย 1 2 3 4 หรือ 5ดี 4ก็ไม่เชิงแฮะ ข้าจำไม่ได้แล้วคงมีหลายเรื่องเลยแหละ
ที่ผ่านมานายน้อยทำกี่เรื่องแล้วล่ะ ที่พวกเรายังไม่รู้น่ะ ท่านจะปิดบังไปเพื่ออะไร เห็นพวกข้าเป็นเครื่องมือหรือไง ถึงไม่ให้พวกข้ารู้เรื่องได้
นี่ข้ามาแล้วแวม
กลับมาแล้วเหรอ ข้าจะทำให้พวกเจ้าใช้งานพลังได้ง่ายหน่อย
อะไรเนี่ย ตัวเบาแปลก
เอาละเอาละถึงตาผมบ้างแล้วแบบนี้น่าจะสะดวกกว่า มูนยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะผมไปก่อน รู้สึกถึงพลังเต็มเปี่ยมผมพร้อมจะไปช่วยเจ้าพวกนั่นละ ไปทางนั้นน่าจะดีกว่าฮะ เอาไว้เจอกันนะมูน
ที่ทำลงไปอ่ะท่านไม่เสียใจบ้างหรอกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
ไม่นะ
นายน้อยทำให้คนใกล้ตัวตกอยู่ในอันตรายอยู่ตลอด ทุกคนไม่สมควรอยู่กับท่านหรอก
พูดมาข้าก็ไม่ใส่ใจหรอก
ทุกคนเตรียมถอยออกมาเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เอง
ระเบิดแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ
ผมไม่สนหรอกนะว่านายน้อยจะเป็นยังไงนะเพราะตอนนี้ท่านทำให้ทุกคนต้องเจ็บปวด ท่านไม่ควรจะยืนอยู่ที่นี่เลย
ข้าไม่ต้องการให้ใครมาสนใจและมาวุ่นวายกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
ข้าโคตรผิดหวังในตัวท่านเลยอ่ะทำไปเพื่ออะไรกันแน่วะ
หรือว่าตัวข้าเองนะ ทักษะที่เจ้าใช้ก็ดีนะแต่เรื่องพื้นฐานเจ้าด้อยไปหน่อยนะ มันต้องแข็งแรงกว่านี้สิ
นายน้อยไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นฐานของคนอื่นหรอก สนใจเรื่องตัวเองไปเถอะน่า
ข้าจะคอยสนับสนุนผู้เจ้าจากข้างบนเอง
ท่านคุณจะบอกกับทุกคนไปนะครับท่านมันไม่เป็นผลดีหรอกที่ท่านต้องปิดบังไปแบบนี้น่ะเลิกสู้กันเถอะครับ ได้โปรดนำคำพูดของข้าไปคิดด้วยท่าน ขอร้อง
เข้ามาสิ
แปลกๆฮะ
ไม่ต้องมาบอกผมว่าจะไปอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ไงเวลานี้แหละ
<laughs> เจอดีแน่
ทุกคนพร้อมนะ ตอนนี้แหละไปกันเลย
อย่า
อันตรายทุกคนถอยออกมา
ขยับร่างกายไม่ได้เลยรู้สึกตัวโคตรหนักเลยอะ
ยา ย
หายใจไม่ออกเว้ย
พวกท่าน
อยู่นิ่งๆไปซะ ข้าน่าจะปล่อยเจ้าทิ้งไว้ข้างนอกคนเดียวน่าจะดีกว่านะ เหลือเจ้าแล้วนะมูน
ทำให้ข้าอารมณ์เสียอยู่เรื่อย ไอ้พวกนั้นอดทนไปก่อนนะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง นั่นมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอยู่พอดีที่ข้าจะกำจัดท่านตอนนี้
น่าขันสิ้นดี
ผมต้องหยุดท่านเดคิสให้ได้แต่เอาไงดีเนี่ยนั่งติดแงกอยู่ตรงนี้หรอ
ข้าจะไม่มีวันให้อภัยท่านเด็ดขาด เพราะสิ่งที่ท่านทำลงไปมันยากจะให้อภัย วันนี้ท่านจะไม่มีทางชีวิตรอดกลับไป
ข้าไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วคำว่าให้อภัยนะ มันไม่เหมาะสมกับข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเรื่องคนสำคัญล่ะข้าก็ไม่อยากเสียมันไปหรอก แต่มันเลือกได้ที่ไหนล่ะ
ข้าจะต้องทุกข์ทรมานขนาดไหนเมื่อเสียคนสำคัญไปน่ะ ท่านไม่เข้าใจหรอก ความแค้นนี้ข้าจะเอาไปลงที่ท่านให้หมด ฮึข้าไม่สนอะไรทั้งนั้น ข้าจะให้ท่านชดใช้กับมันซะกับสิ่งที่เสียไปน่ะ อยู่ไหนแล้วนะ
เสียใจด้วยนะ ที่ตอนนี้ข้ายังชดใช้ให้ไม่ได้นะ
งั้นข้าใช้เวทระยะประชิดแล้วกัน โดนไปซะ
ทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ลุกกันได้แล้ว
มึนหัวมากเลยอ่ะ
ซิกลุกขึ้นเร็วจะนอนแบบนี้ไม่ได้นะ
เออยังไงดีอ่ะ
มูน ไปไหนมาเนี่ย
เป็นไงบ้างทุกคน
นายน้อยหายไปแล้วเหรอ
คงไม่ได้มาสักระยะหนึ่งแต่ตอนนี้พวกเราต้องหาทางออก
ใช่หาทางออกยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจู่ๆก็มีควันออกมา
เฮ้ย ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
โอ้ยทุกคนหยุดตรงนี้หรือเปล่า
แสบตาชะมัดเลย
โอ้ย
อยู่ใกล้ๆกันไว้
ไหน ใกล้ๆมองไม่เห็นเลย
นี่ทุกคนอยู่ไหนกันนะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ใครอยู่บ้างส่งเสียงหน่อย เสียงหัวเราะงั้นเหรอ ออกมาซะนายน้อย ท่านอยู่ที่ไหนกัน ผมไม่ตกใจกับอีเรื่องแค่นี้หรอก ออกมาซะ ผมจะกำจัดท่านทิ้งเอง
ก่อนจากช่วยเป็นอาหารกับเหล่าลูกๆข้าหน่อยละกันนะ
และเมื่อไหร่หมอกนี่มันจะหายไปวะเนี่ย
อยู่นั่นเองหรอกหรอ
อยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้ยข้าเรียกจนคอจะระเบิดอยู่แล้วพวกเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
หวัดดี
ทุกคนอย่าห่างออกจากกันสิ อยู่ไหนเนี่ย นี่ผู้เจ้าเกิดอะไรขึ้น เซนนั่นอะไรน่ะ
เหลือเจ้าอีกแล้วนะ มันรู้สึกแย่ใช่ไหมล่ะ ที่ตอนนี้เจ้ายังช่วยเพื่อนตัวเองไม่ได้
ข้าไม่เห็นหน้าเซนแล้วเนี่ย ออกไปให้หมดออกไป ออกไปผีเสื้อบ้า
มันจะมากไปแล้วนะ
ท่านอย่ายั่วโมโหไปมากกว่านี้เลย เราควรจะพอกันได้แล้วนะครับ ผมขอร้องล่ะ
นี่เจ้ามาห้ามข้าทำไมเนี่ย เจ้าอยู่ฝั่งไหนกันแน่
ผมอยู่ทั้งสองฝั่ง ผมจะบอกทุกอย่าง ถ้าท่านเดคิสยังไม่ยอมพูดความจริงออกมา